ว่าสิบ่ทิ้งกัน ใจว่าสิมีกันและกัน ใส่ว่าสิฮักแพงกันใส่ว่าสิมีกันตลอดไป ใส่ว่าสิบ่ทิ้งกันใส่ว่าสิมีกันเรื่อยไป ใส่ว่าสิบ่แบ่งใจ ใส่ว่าสิมีแค่ เขา ขอบคุณครับ
ค่ะ ร่วมกันทำบุญเยอะๆนะคะขอบคุณทุกคนเลย
นะฮะ ขอบคุณทุกคนนะที่ร่วมทำบุญวันนี้นะขอให้ร่ำขอให้รวยนะครับผม